สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราพามาดูอ่างน้องปลาโคเมทของที่บ้านเรานะคะเพื่อนๆ น้องจะหลบๆอยู่ใต้ขอนไม้นะคะ จะมีปลาคาร์ฟตัวเล็กๆสามตัวนะคะ แล้วก็นอกนั้นเป็นปลาโคเมทหมดเลยนะคะ ปลาโคเมทเป็นปลาทองชนิดหนึ่งที่เลี้ยงง่ายมากๆนะคะ ลักษณะก็คล้ายกับปลาคาร์ฟนะคะ เพียงแค่หางยาวนะคะ อ่างของเขาเราก็ใส่ก้อนหินนะคะ กวาดแม่น้ำนะคะ แล้วก็ ต้นไม้ต่างๆนะคะ เพื่อดูด ซับคาร์บอนไดออกไซด์และเพิ่มออกซิเจนนะคะ ตอนนี้เรามีรวมๆกันทั้งหมดสิบ สามตัวนะคะ เรามีโคเมทดำส้มตัวหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นอกนั้นจะเป็นขาวแดงแล้วก็แดงล้วนนะคะ น้องจะว่ายวนๆอยู่ตามกอไม้นะคะ เราซื้อมาตัวละยี่สิบห้าบาทนะคะเพื่อนๆ ปลาพวกนี้เขาเป็นปลาฝูงนะคะ ถ้าอยู่เป็นฝูงเขาจะว่ายให้เราเห็นนะคะ ถ้าอยู่ไม่กี่ตัวเขาจะหลบๆซ่อนๆนะคะเพื่อนๆ ปลาโคเมทเป็นปลาทองที่ทนมากๆนะคะ จะไม่ค่อยอ่อนแอเหมือนปลาทองธรรมดานะคะ เนื่องจากลักษณะเขาคล้ายกับปลาธรรมชาติคือมีรูปร่างแบนยาวนะคะ ไม่เหมือนปลาทองที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมจนอ้วนป้อมนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ บ่อของเราก็เป็นบ่อกระบะผสมปูนเก่านะคะ ทีนี้เขาแตกนะคะ แล้วก็มาฉาบปูนนะคะ ไว้เลี้ยงปลานะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องใส่ออกซิเจนเขาก็อยู่ได้นะคะ เราอาศัยการเปิดน้ำให้ล้นออกไปนะคะ ปลาโคเมทเป็นปลา ที่ ไม่ต้อง พิถีพิถันมากนะคะ เขาอยู่ได้นะคะเพื่อนๆ ค่อนข้างจะทนมากเลยค่ะ เป็นปลาที่อึดมากๆอีกชนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตน้องให้ดูเรื่อยๆนะคะ ค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ